มีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็มีสร้างใหม่แล้วนะคะ ตรง 30-40 ปีนะคะเขาถึงจะออกลูกค่ะ มีใครสนใจอยากซื้อไปลองชิมนะคะ แค่ลูกละพันบงมากกว่า 1,400 ชนิดนะคะ แล้วก็นะคะมาทำเป็นคล้ายๆบอนไซเนาะ แล้วก็มายกรากตัดแต่งรากนะคะ ทำให้สวยงามมีการจัดรากด้วย แล้วก็จะมีชวนชมรากสีทองด้านหน้านะคะ ส่วนด้านซ้ายมือตรงนี้ก็มะพร้าวทะเลเหมือนกันค่ะ 1 ก้านปลาย ถัดมาก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนยักษ์ค่ะ แล้วก็เป็นสวนตะบองเพชร อันนี้เป็นตะบองเพชรถังทองนะคะอายุก็ประมาณ 10 ถึง 20 นะคะ ถ้าเป็นโชว์ดอกและโชว์ผลจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นตะบองเพชรหัวสี ที่เรา ทำให้เหมือนกับทุ่งดอกไม้นะคะแล้วก็นำเข้าจากสเปนแล้วก็จีนด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นตะบองเพชรที่ทำใหม่เลยนะคะค่ะ เพิ่งนำมาลงเลยนะคะ ตรงนี้ มองด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเหมือนทุ่งทิวลิปเลย 527 สายพันธุ์นะคะนี่กำลังลงสีเลยค่ะ สร้างมา ตอนนี้ไดโนเสาร์ของประเทศไทยก็เราก็สร้างแล้วเรียบร้อยนะคะ พันธุ์ที่ 13 นะคะมินิโมเคอร์เซอร์นะคะ ที่พบในจังหวัดเด็กบ้านนอก แบบนี้เรามีประมาณ100 กว่าตัวเลยค่ะ จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆมากมายตัวการ์ตูน
เดินทางประมาณ 5 นาทีนะครับ ไดโนเสาร์2ตัวด้านหน้าซ้ายมือนะครับ เป็นพันธุ์ที่มีคอยาวที่สุดในโลกนะครับ เนี่ย2ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าซอโลโพไซดอนนะครับ ส่วน 4 ตัวใหญ่แล้วก็ 8 ตัวเล็กด้านขวามือนะครับ ใช้เวลาปั้นทั้งหมด 86 วันในช่วงโควิดนะครับ ด้านบน เป็นศาลาสีเมืองนะครับ ด้านบนมีหลวงพ่อสมหวัง หลวงพ่อเจริญ แล้วก็หลวงพ่อสำเร็จนะครับ เป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสน อู่ทอง สุโขทัยนะครับ หันมาขวามือนะครับ เป็นส่วน ขวามือเป็น
เดี๋ยวเย็นๆเข้าไปดูกันพี่ เดี๋ยวนี้เขามันมีขาย
อยู่ตรงไหนมันก็ตามมาจริงด้วย นี่มันขึ้นมาเลยเนี่ย